กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่กับบ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีหลวงปู่ศิลาเข้ามาใหม่แล้วก็ มีหลวงปู่ขำนะฮะรุ่นทูลเกล้าเข้ามาใหม่นะครับ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องทีนะฮะไม่ซื้อไม่ว่าไม่ด่าสักคำเม้นไลค์แชร์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณนะครับ โอเค ไป มา หลวงปู่ศิลาเนาะแล้วก็จะมีที่เข้ามาใหม่ก็จะมีนี่ไหว้ครูกับสามดอกบัวบานนะที่หากันแต่ว่าเดี๋ยวหนู ลดราคาให้ก่อน นะ องค์นี้เป็นเสือนอนกินนะครับ โซนเหลืองนะครับเป็นรายการ19นะลูกพี่นะ รายการ19คือเนื้อผงมงคล ศิลาอุทยานนะครับเป็นเนื้อโซนเหลืองเลข1153นะกลิ่นหอมฟุ้งเลย นะครับนี่อันนี้เอา600 บาทนะครับ600องค์สุดท้ายละหมด ต่อไปเป็น สมเด็จ พรหมบันดาลนะครับสมเด็จพรหมบันดาลนี่ก็พระเก่าเด้ ไม่แน่ใจว่าปีอะไรปี64ไหม หรือว่าปี65ไม่แน่ใจ นี่ ชบ นี่นะมวลสารเพียบๆ แล้วก็ด้านหลัง ปั๊มตรายางชัดเจนนะฮะเลข38109นี่ ชัดคมกริบอันนี้ องค์นี้ผมเปิดไว้อยู่500 บาทนะครับ ตอนนี้ราคา เบาก็ตามนั้นลูกพี่ ซื้อมาเกือบพันอะ <laughs> แล้วก็ปกตินะครับไป อึ๊บ โอเค ต่อไป เอาหลวงปู่ศิลาก่อนเนาะเคลียร์ให้หมดก่อน อันนี้เป็นสามดอกบัวบานเนาะเนื้อทองแดงนอกนะครับเดี๋ยวหนูขออนุญาตแกะอันนี้ก่อน แกะออกไปวะ อึ๊บ อยากจะแกะเขาเรียกว่าเอาไปแปะให้นะฮะแต่ว่า คือมันแกะยากมากนะครับ เพราะว่าติดไปแล้วเนาะ เหมือนติดกับ พลาสติกไปแล้วจริงๆน่าจะเขาน่าจะติดข้างในให้หน่อย นะ ติดข้างนอกสงสัยงานรีบนะลูกพี่ ไป นี่นะหนูติดได้เท่านี้นะลูกพี่นะ <laughs> อาจจะเย็นหน่อยนะลูกพี่นะอย่าด่ากันนี่แกะได้เท่านี้แหละ บางคนเขาก็เลยไม่เอาไม่ติดเลยก็คือแกะออกเลย นะนี่สามดอกบัวบานนะครับ มาแล้วนะเข้ามาแล้วหนึ่ง องค์นี้เอา 1,200 เท่าเดิมนะลูกพี่มีองค์เดียวถ้วนนะครับเพราะนั้น ต้องแย่งชิงกันหน่อยคราวที่แล้วก็แย่งชิง นะลูกพี่ มีเท่านี้แหละ4948นะครับ4948เลขสวยนะ4948นะครับเอาไป สามดอกบัวบานแล้วก็ไหว้ครู รุ่น เขาเรียกว่ารุ่นนิยม <laughs> แบบชอบเหลือเกิน นะสำหรับอุ้มบาตรนะพี่ นี่เห็นไหมเขาติดติ๊กเกอร์ข้างในก็จบละ ไป ชึบ มาดูกันว่า อันนี้เอาแกะออกจากถุงพอดี นี่จมูกสวยปิ๊งนะครับเหรียญอุ้มบาตรไหว้ครูนะ 1,000 เดี๋ยวดูเลขก่อน7951นะครับ7951เอา 1,400 บาทนะครับ 1,400 นะไหว้ครู68หรือบางคนก็เรียกเหรียญมหาจักรพรรดิยอดรวยๆยอดรวยนะครับนี่ ไหว้ครู68นะครับ ทรงไข่มี องค์เดียว นะครับมีองค์เดียวถ้วนจริงๆมีทรงเสมานะแต่ว่า เสมาขายไม่ออก นะส่วนใครอยากได้เสมานี่ทักมาได้เลยราคาถูกสุดๆนะ <laughs> โอเคต่อไป เป็นหลวงปู่ขำละ องค์นี้ จะมี เนื้อ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงชุบทองโบราณลงยาแดงนะครับ นะองค์นี้เป็นทองแดงชุบทองโบราณลงยาแดง สร้าง 6,999 องค์อันนี้เปิดไว้อยู่ 1,200 นะครับองค์นี้ยังราคาเท่าเดิมอยู่นะสำหรับ ชุบทองลงยาแดงนะ สวยมากนะครับยังกับเนื้อทองคำเลยลูกพี่ นี่ดูรายละเอียดลูกพี่โอ้โห นี่นะตาสัญลักษณ์ เห็นล่าสุดเขามี1131นะองค์นี้ เขาเรียกว่าอะไร บล็อกด้านหลังตรงนี้มีเหมือนจะมี2บล็อกด้วยกันนะตรงนี้ ไม่รวมบล็อกทองคำนะอันนี้ก็ ยังไม่ได้ยืนยันแต่ว่า คร่าวๆคร่าวๆก็จะน่าจะประมาณนี้แต่จริงๆเล่นไปเถอะพี่ บล็อกไหนก็สวยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ ลมดำยังเท่าเดิมอยู่นะ600 บาทนะครับ นี่อันนี้ก็ยังราคาเดิมลูกพี่ เดี๋ยวจะมีราคาใหม่สำหรับ ราคาใหม่สำหรับอะไร สำหรับ เนื้อนี้นะถ้าพี่ได้ดูคลิปก่อนหน้าที่หนูบอกไว้นะ ว่า <laughs> เนื้อเนี้ย จะแพงซึ่ง แพงจริงๆตามที่คิดเลย ตามที่ผมคิดเอาไว้เลย ว่าแล้ว ไปลองที่อื่นก่อนครับ นี่ เป็นเนื้อที่แพงตามที่คิดเอาไว้นะครับ ก็คือทองแดงผิวรุ้งนั่นเองซึ่งผมมีซีนเดิมด้วยแต่ว่ายังไม่ขายดูพี่เอาไว้ขาย5องค์นี้ก่อนเพราะว่า เผื่อราคาขึ้นอีกหนูหาไม่ได้ละหนูเก็บไว้ก่อน <laughs> คราวที่แล้วได้ไปปุ๊บปล่อยถูกปรับเอาไปหาซื้อเอาแพงขึ้นอีก เรียบร้อยเลย นะลูกพี่ จะมีทั้งหมด5องค์ด้วยกันนะสำหรับ ทองแดงรุ้งสีก็จะออกคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ นะ ก็อยู่ที่ว่าพี่ชอบแบบไหน สีก็ประมาณเดียวกันนะฮะรุ้งออกน้ำเงินม่วงนะครับ นะ ราคาก็ตอนนี้ผมเปิดไว้องค์ละ 1,000 บาทนะครับ ตอนนี้ ในกลุ่มก็อยู่ประมาณ950บางคนก็ขาย 1,000 อะแหละ แต่ว่าหนูก็ได้มาแพงไง บวกกำไร โอ้โห น้อยนิดลูกพี่ถูกกว่าเขาเรียกว่าอะไรหนูซื้อมาแพงกว่าหนูปล่อยไปครั้งแล้วอีก <laughs> ลูกนี้เอาไปเยอะๆก็ดีว่าแล้วเชียวว่าจะต้องราคาขึ้นแน่เลยทองแดงรุ้ง และขึ้นอยู่เนื้อเดียวจริงๆนะ ซึ่งไม่ผิดจากที่คาดไว้เท่าไหร่ นะ อ่ะมา ไล่ดูทีละองค์แล้วกันนะโอเคองค์นี้ก่อนออกแดงนะครับองค์นี้ออกสีแดงนะ เลขโค้ด4963นะครับ4963นะครับ องค์นี้ออกแดงนะครับ แดงหน้าหลังเลยก็สวยงามนะองค์ละ 1,000 บาทนะครับ ผมบอกแล้วว่าราคาดีดแน่นอน ตอนหลักร้อย เนี่ยเรารวมดำอยู่ยังขายราคาเดิมเพราะว่ามันก็ยังราคาเดิม แต่ลุงอะแพง ลูกพี่ลองไปสืบได้เลย5243นะครับ องค์นี้5 2 4โอ้2 3 4 5อยู่ในนี้ครบนะพี่ นะ เลขสวยนะเนี่ย นะ หนูขายแพงกว่าชาวบ้าน100 50 บาทประมาณเนี้ยไม่เกินหรอกเพราะว่าหนูก็ได้มาแพงอยู่ รวมส่งรวมอะไรแล้วก็ได้ค่าข้าวมื้อหนึ่งลูกพี่ <laughs> อ่ะไป8027นะครับ องค์นี้8027นะ ก็ออกเขียวๆนะครับ นี่เขียวๆม่วงๆนะ ต่อไป อันนี้ออกเขียว สวย เลขโค้ด6190นะครับ6190นะองค์นี้โอ้โห สีเดียวกันนะหน้าหลัง และองค์สุดท้าย องค์นี้องค์สุดท้ายเลขโค้ด5641นะครับ5641สวย สวยหมดเลย เนี่ยสวยทุกองค์เลยจริงๆผมจะชอบ น่าจะ2องค์ แต่สีก็คล้ายๆกันหมดนะลูกพี่ สีคล้ายๆกันหมดเลย นะ จะต่างกันนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่ว่า ผมว่า สีอันนี้ก็องค์นี้ก็สวยดีนะครับสี นะ อันนี้คือรุ่นทูลเกล้านะครับด้านหลังเป็น ตาพระเทพนะครับโอ้โห นี่แหละคนก็เลย ชอบ คืออย่างที่บอกเลย ตอนหลักร้อยก็คือคนก็เก็บไปเยอะอยู่พอลุ้งอ่ะพอคนเริ่มเห็นว่าสวยอะไรเงี้ย ราคาก็เลย พุ่งขึ้นเพราะว่าคนก็หาเก็บเนาะ สวยๆอะไรเงี้ยซึ่ง5องค์นี้คือสวยหมดเลยนะเนี่ย อ่ะใครชอบเลขไหนก็ทักมาได้เลยนะลูกพี่ส่วนซีนเดิมเดี๋ยวหนูขอเก็บไว้ก่อนนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นหรือลงหรือยังไงก็เผื่อขึ้นก็หนูก็จะได้กำไรหน่อยนะฮะนานๆจะหามาได้เยอะที นะลูกพี่นะโอเคไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะลูกพี่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ